Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับ วันอาทิตย์ชวนเที่ยวประเทศที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจโปแลนด์กับเรื่องราวความเป็นมาของเมืองต่างๆ และค่ายกักกันโอชวิกเป็นเหตุการณ์สำคัญของโลกที่มนุษยชาติไม่เคยลืมเลือน เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่นั่นมาฟังไปพร้อมๆกันนะครับ และข้ามฟากไปล่องเรือชมแสงเหนือที่นอร์เวย์ชมฟยอร์ดสวยๆธรรมชาติที่จะทำให้คุณประทับใจ ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับ เวลาสบายๆวันเสาร์วันอาทิตย์ดูรายการสบายๆไปเที่ยวด้วยกันนะครับเราก็รับประทานทุเรียนไปดูรายการไปก็ได้นะครับผมอยู่กับพี่ตะเกิงครับสวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ตะเกิงกำลังเล่นหนามทุเรียนอยู่พอดี
อันนี้มันวางตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็ยังวางอยู่นะ รอให้ทุกท่านสั่งลูกนี้
แต่ตอนออกอากาศเนี่ยมันหมดแล้วล่ะครับพี่ตะเกิงเพราะว่า
หอมแล้ว
มันหอมแล้วมันน่าจะใกล้ที่จะถูกปอกแล้วล่ะเพราะ
ปีนี้ผมก็ยังไม่ได้ทานนะ เพราะว่าต้องรอให้ทุกท่านเนี่ยสั่งไปกินซะก่อนนะ
ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าปีนี้เนี่ยทุเรียนป่าละอูเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างดีเพราะว่า ปีนี้เนี่ย ฝนน้อยพอฝนน้อยปุ๊บเนี่ยเนื้อทุเรียนมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแฉะเรื่องไส้เน่าเท่าไหร่แต่ว่าฝนน้อยเนี่ยข้อเสียคือว่ามันแล้งพอมันแล้งเนี่ยผลผลิตทุเรียนก็มีน้อยมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับ
ครับ ปีนี้ช้างก็เลยไม่มาแช่งกิน
มีช้างยังแย่งกินทุเรียนอยู่ช้างยังแย่งพวกเรากินทุเรียนอยู่ทุเรียนเป็นอาหารโปรดของช้างเลยพี่เคยเห็นช้างทานทุเรียนไหมมันทานยังไง
เอาเท้ากระทืบ
ใช่โหแบบเท้า
คือหนามเนี่ยนะ หนามเนี่ยถ้าตีหัวใครก็ตายอ่ะแต่ว่าช้างเนี่ยกระทืบนะ
ใช่แต่คิดดูดิ
แล้วก็แตกออกแตกออก
ผมว่าหนังเท้าช้างเนี่ยมันต้องหนาพอๆกับหนังหน้านักการเมืองอ่ะ มันถึงได้สามารถเหยียบทุเรียนแตกแล้วก็แบบเอาไปแบบกัดกินได้อ่ะนะครับเพราะว่าผมนักการเมืองกินถนนกินตึกกินปูนได้แต่ช้างนี่แบบแค่กินทุเรียนเท่านั้นเองอ่ะอันไหนมันจะหนาวกันก็ไม่แน่ใจนะครับ
ครับอ้าวถ้าสนใจก็สั่งเข้ามา
แล้วรู้สึกว่าเร็วๆนี้จะเริ่มกินเงินดิจิตอลอีก <laughs> นะครับถ้าสนใจสั่งเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุเรียนเริ่มส่งครบเกือบครบหมดแล้วของผู้ที่สั่งแล้วถ้าสั่งมาตอนนี้จะได้ค่อนข้างเร็วละเพราะว่าเป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังจะออกมากแล้วก็มันออกพีคช่วงนี้แหละครับออกเยอะแล้วที่สำคัญก็คือว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ยถ้าซื้อที่อื่นเนี่ย คุณผู้ชมต้องระวังว่าจะเจอทุเรียนป่าละอูสวมสิทธิ์คือไม่ใช่ข้าวสวมสิทธิ์นะทุเรียนป่าสวมสิทธิ์เพราะว่าบางทีทุเรียนเราแยกไม่ออกว่ามันมาจากป่าละอูหรือมันมาจากจังหวัดไหนเพราะทุเรียนป่าละอูราคามันจะสูงกว่าทุเรียนจังหวัดอื่นๆคนก็เอาทุเรียนที่อื่นเนี่ยมาบอกว่าเป็นทุเรียนป่าละอูผมเคยไปเจอแม้กระทั่งช่วงนอกฤดูทุเรียนป่าละอูนะพี่ตะเกิง
อืม
ขับรถเข้าไปคุยกับสหกรณ์การเกษตรที่ป่าละอูแล้วก็งงว่าที่ข้างทางเข้าป่าละอูมันมีทุเรียนป่าละอูขายผมก็ไปถามสหกรณ์ว่ามีได้ยังไงเนื้อนี้มันไม่มีทุเรียนป่าละอูนี่นาเดือนนี้มันยังไม่มีนี่นาเขาบอกว่า มันเป็นทุเรียนที่อื่นแต่เขามาขายแถวนี้เพราะว่าก็คือเอาง่ายๆคือคนก็เอาทุเรียนที่อื่นมาขายที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อกับเรามั่นใจได้เป็นทุเรียนป่าละอูแท้เพราะว่าเป็นทุเรียนที่ เราซื้อผ่านทางสหกรณ์การเกษตรซึ่งเป็นโครงการตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าการซื้อทุเรียนป่าละอูหนึ่งก็คือช่วยส่งเสริมความเข้มแข็งของเกษตรกรที่นั่นแล้วก็2ก็คือเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่จะดูแลเกษตรกรตรงพื้นที่บริเวณนั้นด้วยนะครับก็เชิญชวนสั่งกันเข้ามาได้นะครับทีนี้คำถามสัปดาห์นี้ที่เราจะแจก2 magnet เนี่ยนะครับเป็น magnet ที่เป็นภาพเมืองโบราณอิฟิซุสเนี่ยนะครับคำถามของพี่ตะเกิงคือ
เมื่อคราวที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จเยือนรัสเซียเนี่ยพระองค์ได้เสด็จผ่าน ประเทศโปแลนด์ และก็ไปอยู่ที่เมืองวาสอ
ครับ
นะถามว่าวาสอเนี่ยคือเมืองอะไรในปัจจุบัน
ครับตอบเข้ามาทาง YouTube ของ Around the World นะครับโดยไปที่ YouTube แล้วก็ search คำว่า Around the World Thailand ต้องมีคำว่า Thailand ด้วยเพราะว่า Channel หรือช่องใน YouTube ที่ใช้ชื่อว่า Around the World เนี่ยมีเยอะแต่ว่าถ้าจะเจอของเราต้องเจอ Around the World Thailand แล้วก็จะเจอหน้าผมกับพี่ตะเกิงเนี่ยออก Top of the World มาแล้วเป็น 400 ตอนนะ
ตอนนี้ก็จะเจอทุเรียน
ตอนนี้จะเจอทุเรียนนะครับก็สามารถที่จะติดตามชมแล้วก็จะมีอีกหลายรายการที่น่าสนใจที่ Around the World เราจะสรรหาเพราะเราจะพยายามให้ช่อง YouTube ของ Around the World Thailand เนี่ยมีความหลากหลายในรูปแบบของรายการมากขึ้นโดยเฉพาะรายการที่มีเนื้อหาสาระที่ดีมีประโยชน์เนี่ยก็จะนำเสนอทีนี้พี่ตะเกิงพูดถึงคำถามพี่ตะเกิงเนี่ยเกี่ยวข้องกับโปแลนด์ โปแลนด์จริงมันมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ มากมายเลยนะพี่ตะเกิง
เพิ่งตกรอบยูโรไปเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เรื่องประวัติศาสตร์เลยนะมันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับแล้วแพ้ใครอ่ะ
<laughs> เป็นประวัติศาสตร์ไง โอ้แพ้ทั้งออสเตรีย
แล้วถูกเยอรมันตีด้วยป่ะ เพราะโปแลนด์นี่เป็นประเทศที่แบบบอบช้ำเพราะเยอรมันมากในช่วงสงครามโลกนะครับก็
ครับ
<coughs> โปแลนด์จริงๆเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะครับโปแลนด์เองถ้า มองประวัติศาสตร์เขามีเหมืองเกลือที่เป็นเหมืองเกลือใหญ่ซึ่งเป็นมีความเจริญอยู่ที่นั่นไปโปแลนด์เที่ยวนี้เราจะได้มองย้อนประวัติศาสตร์ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกช่วงที่โปแลนด์มีความเจริญรุ่งเรืองสูงๆ
ครับ
แล้วโปแลนด์เนี่ยเป็นประเทศแรกเลยที่ ฮิตเลอร์เนี่ยเคลื่อนพลเข้ามาที่เมืองแรกของโปแลนด์ที่ถูกยึดก็คือเมืองกระดังส์เมืองกระดังส์เป็นเมืองที่สวยงามมากเลยฮิตเลอร์เนี่ยบุกเข้ามายึดตรงนั้นมายึดที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขก่อน
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยก็คือสมัยนู้นจะยึดอะไรอันดับแรกต้องยึดที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขก่อนแล้วก็บุกเข้ามาที่โปแลนด์ก็จะไปดูร่องรอยของสงครามเราไปที่
อืม
เมืองกระดังส์ด้วยนะครับแล้วก็ไปเที่ยวความสวยงามในอดีตของโปแลนด์ประวัติศาสตร์ที่รุ่งเรืองอย่างเช่นที่ปราสาทมาบอก ปราสาทมาบอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปราสาทที่ทำด้วยอิฐที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่นี่เนี่ยสวยต้องบอกอย่างนี้ว่าผมไปเที่ยวโปแลนด์มาคราวที่แล้วนะพี่เถิงเมื่อตอนก่อนโควิดเราจัดไปโปแลนด์รอบหนึ่งเนี่ยสวยกว่าที่ผมจินตนาการเอาไว้เยอะคุณผู้ชมที่ไม่เคยไปโปแลนด์เนี่ยอาจจะมองโปแลนด์เป็นแบบหนึ่งแต่พอไปถึงก็ต้องบอกว่ามันเป็นเมืองที่สวยสถาปัตยกรรมสวยมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกนะครับมีเรื่องราวยุคที่มันโปแลนด์เกรียงไกรจริงๆเนี่ยก็คือ
ครับ
เรื่องของเหมืองเกลือใต้ดินนะครับแล้วโปแลนด์นี่จะมีค่ายกักกันชื่อว่าอูสวิก
อ่า
ซึ่งเป็นค่ายกักกัน ใหญ่มากแล้วที่นั่นเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่อยากให้คนชาวโลกเนี่ยได้ไปรับรู้จริงผมอยากให้ทั้งโลกได้รับรู้เลยนะครับเราจะได้แบบ
ครับ
หยุดสงครามกันสักทีหนึ่งเราต้องเรียนรู้จากบาดแผลที่เคยเกิดขึ้นในโลกแห่งนี้ที่อูสวิกเนี่ยมันเรื่องคือเวลาผมไปเดินที่อูสวิกต้องบอกจริงๆว่าเป็นการไปเที่ยวที่ได้ความรู้มากแล้วแต่เป็นการไปเที่ยวที่ เราจะมีความรู้สึกแบบเศร้าอยู่ข้างในลึกๆอ่ะพี่ตะเกิมเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย ต <coughs> อนที่นาซีเขา จะฆ่าคนยิวเนี่ยเขาไม่ได้ฆ่าแบบว่าบอกว่าจะฆ่านะแต่เขาให้ความหวังคนยิวเขาบอกคนยิว จากทั่วโลกเลยเขารวบรวมคนยิวทั่วโลกแล้วบอกว่าจะส่งไปตั้ง ที่อยู่แห่งใหม่เป็นประเทศใหม่เป็นนิคมใหม่ ของชาวยิว
อืม
ชาวยิวจะมีชีวิตที่ดีกว่าเพราะ คนยิวจำนวนมากนับล้านล้านคนเนี่ยก็เดินทางไปด้วยความหวังหอบหิ้วเสื้อผ้าทรัพย์สมบัติเตรียมย้ายถิ่นฐานแล้วก็ขึ้นรถไฟ ปรากฏรถไฟเนี่ยมันจะมาสุดสายที่สถานีรถไฟที่อูสวิกที่เป็นค่ายกักกันเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็ เจอ สิ่งที่ต่างจากที่ตัวเองคิดไงทุกคนคิดว่าจะได้ชีวิตใหม่จะได้ตั้งนิคมใหม่ตั้งประเทศใหม่จะได้เป็นอิสระ
อืม
พอเข้ามาด้วยความหวังพอถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยทรัพย์สินที่ยึดมาเอามาทั้งหมดเนี่ยถูกยึดหมดเลยแล้วทุกคนเนี่ย เอาไปถูกกักไว้คนที่ ใช้แรงงานได้เนี่ย ก็ถูกนาซีเนี่ยเอาไปใช้แรงงานหนัก คนที่ใช้แรงงานไม่ได้เด็กและผู้หญิงเนี่ย ก็ถูกเอาไปฆ่านะครับเด็กและผู้หญิงถูกฆ่าจนว่าของทุกอย่างที่เอาไปใช้ได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้แม้แต่แว่นตาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า กองแว่นตาเนี่ยกองเป็นภูเขาเลยเราก็เห็นเลยว่ามันตั้งกี่หมื่นกี่แสนชีวิตรองเท้าที่คนชาวยิวต้องถอดเอาไว้
อืม
ผมของคนชาวยิวที่ถูกกร่อนเพื่อไปใช้ถักทอทำเครื่องนุ่งห่มหรือทำอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายเนี่ย เขาก็ถูกที่เนี่ยเรียกว่าคนยิวถูกฆ่าเป็นล้านๆคนตอนเดินไปนะพี่เริงไปเห็นห้องรมแก๊สเนี่ย
ครับ
พี่เริงรู้ไหมว่าห้องรมแก๊สเนี่ย เขาพาคนยิวเข้าไปเขาบอกเขาจะไปทำอะไรรู้ป่ะ เขาไปในห้องนี่มันจะเป็นฝักบัว
อืม
แล้วก็เป็นเหมือนห้องอาบน้ำรวมของฝรั่งอ่ะก็คือเป็นฝักบัวเป็นห้องอาบน้ำรวมเหมือนฝรั่ง ทุกคนก็เข้าไปอยู่ในห้องนั้นกันแน่นๆเพื่อจะอาบน้ำคนยิว แต่ว่าก๊อกหรือไอหัวฝักบัวทุกฝักเนี่ย พอเข้าไปแล้วปิดประตูห้องอาบน้ำเนี่ยพอเปิดมาเนี่ยมันคือแก๊สพิษ เพื่อฆ่าคนยิวเราจะได้เห็นห้องเหล่านั้นเนี่ยผมบอกจริงว่า แต่เวลาไปเที่ยวที่นู่นมันก็รู้สึกว่าอาจจะรู้สึกมันเป็นเรื่องราวที่เราต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นในโลกใบนี้เป็นเรื่องราวที่เราต้องเรียนรู้เราโลกนี้ก็ต้องเรียนรู้เรื่องราวของสงครามแล้วเราก็อยากจะบอกกับคนทั้งโลกว่าเรากลับมาหาสันติภาพกันเถอะไอ้ที่รบกันตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัสเซียกับยูเครนหรือที่จะไปพยายามก่อเหตุ
ครับ
ชนวนพิพาทที่ไต้หวันหรือใครก็ตามที่คิดจะ เจาะอะไรตรงนี้ผมอยากจะบอกว่า เราอยากให้เอาตรงนั้นเป็นบทเรียนก็จะเป็นไปเที่ยวที่น่าไปเป็นที่ที่น่าไปนะครับไปเพื่อรู้ไปเพื่อเรียนตรงจุดนั้นแล้วก็ <coughs> ไปเพื่อปลงด้วยผมไปที่นั่นก็ปลงแล้วก็ โปแลนด์เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของโปแลนด์โปแลนด์เนี่ยเป็นเหมือนคลังผลไม้ของยุโรปนะพี่จะเกิดเพราะอากาศโปแลนด์ดีมาก
ครับ
แล้วโปแลนด์จะมี ฤดูที่เราไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่แอปเปิลกำลังสุกพอดีเพราะฉะนั้นเราจะได้ไปเดินในสวนแอปเปิลแล้วเก็บแอปเปิลรับประทานกันสดๆแอปเปิลที่ยุโรปเนี่ย หวานไม่แพ้แอปเปิลญี่ปุ่นนะพี่จะเกิงรสชาติดีแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเก็บสดๆจากไร่ที่โปแลนด์พอเก็บมาปุ๊บเราทานปั๊บแอปเปิลพวกนั้นเนี่ยคือแอปเปิลที่ส่งไปขายทั่วทวีปยุโรปเลยเพราะเขาเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรปก็ชวนไปนะครับเราจัดไปเที่ยวโปแลนด์เที่ยวกันแบบ Grand โปแลนด์เลยอิ่มๆเลยก็คือ11วันอยู่ประเทศเดียวเลย11วัน8คืนออกเดินทางวันที่22กันยายนถึง2ตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็ยังอยู่ในยุโรปกันอยู่
ครับ
และทุเรียนก็ยังอยู่กับเรานะครับโทรเข้ามาสั่งได้ครับ
คือถ้าอยากกินแอปเปิลเนี่ยไปโปแลนด์
แต่ถ้าทุเรียนโทรมาเลย
แต่ถ้าอยากกินทุเรียนเนี่ยโทรมาตอนนี้เลย
ครับผม เรือฮาวิล่าเนี่ยก็จะเป็นเรือมันจะไม่ใช่เรือใหญ่มาล่องทะเลก็จริงแต่มันจะเข้าไปตามลัดเลาะเข้าไปตามซอกเขาซอกหลืบแล้วฟยอเนี่ยมันจะมีน้ำตก สวยๆเยอะแยะมากมายเพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของธารน้ำแข็งที่ละลายลงมาจากกลาเซียมันก็จะมีน้ำตกสวยๆระหว่างที่เรานั่งเรือไปจะบอกว่าสวยจริงๆแล้วช่วงที่เราเดินทางอย่างที่พี่ตะเกิงบอกช่วงตุลาคมเนี่ยมันยังไม่หนาวมากช่วงเปลี่ยนจากฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาว Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับกับ Top of the World นะครับพี่เตอเราพูดกันหลายครั้งเลยว่า ปีนี้เป็นปีที่เหมาะกับการดูแสงเหนือที่สุด
อืม
เพราะอานุภาพแสงเหนือหรืออานุภาพของพายุสุริยะเนี่ยมันรุนแรงในช่วง ปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้า
ครับ
อย่างที่เราเรียนกันตลอดเวลามันเป็นวงโคจรของดวงอาทิตย์ที่จะเป็นช่วงที่พลังสนามแม่เหล็กเนี่ยมันรุนแรงนะครับแต่ทีนี้เราอยากจะนำเสนอทริปที่ไปชมแสงเหนือแบบที่เรียกได้ว่าสบายที่สุด เพราะว่าเป็นทริปที่อยู่ในเรือนะครับซึ่ง ชื่อว่าเรือ MS Havila Castor เนี่ยนะครับซึ่งเรือ Havila เนี่ยก็จะเป็นเรือมันจะไม่ใช่เรือใหญ่พี่ถึงมันจะไม่ใช่เรือใหญ่แบบเรือเดินสมุทรแบบที่มีคาสิโนใหญ่ๆอย่างนั้นไม่ใช่มันจะเป็นเรือประมาณแบบเรือ Expedition ซึ่งเป็นเรือที่
ฮะ
ขนาดประมาณ 5-6 ชั้นเป็นเรือสำรวจอ่ะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามีความสะดวกสบายภายในเรือฮาวิล่ามีความสะดวกสบายมีร้านอาหารมีเล้าสบายๆให้นั่งห้องพักสะดวกสบาย เพียงแต่ว่ามันจะไม่มี คาสิโนแต่ว่า
ครับ
มันไม่ใช่เรือใหญ่เหตุที่มันใช้เรือใหญ่ไม่ได้
มันอยู่ในเมืองด้วย
มันใช้เรือใหญ่ไม่ได้ไงเพราะมันต้องลัดเลาะไปแต่ที่บอกว่ามันสวยมากเนี่ยเพราะว่าเวลาที่ เรือใหญ่เนี่ยมันจะลัดเลาะเข้าไปตาม ฟยอร์ดต่างๆไม่ได้อย่างนี้เรือเนี่ยมันจะลัดเลาะไปตามฟยอร์ดเราต้องเรียนนะครับว่าหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องห่วงว่ามันจะโคลงเพราะว่ามันจะคล้ายๆเรือล่องแม่น้ำ มาล่องทะเลก็จริงแต่มันจะเข้าไปตามลัดเลาะเข้าไปตามซอกเขาซอกหลืบ
คือฟยอร์ดเนี่ยนะฮะความลึกของมันมันสามารถรองรับเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือขนาดใหญ่ที่ไปวิ่งอยู่ในฟยอร์ดเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นเรือที่มันใหญ่กว่าพวกเรือล่องแม่น้ำทั่วไปเพราะว่ามันสามารถวิ่งในน้ำลึกได้
ครับ อ่า แต่ไม่ได้ใหญ่แบบเรือมาเดินมหาสมุทร
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่แบบเรือมหาสมุทรเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสะดวกสบายความแบบมั่นคงเนี่ยมันจะดีมาก
มันก็จะไม่โคลงเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับล่องเขาต่างๆซึ่งมันเป็นทะเลแหละที่มันแทรกเข้าไปในแผ่นดินที่นอร์เวย์
ครับ ครับ
นะครับแล้วฟยอร์ดตรงก็จะมีความสวยงามนะครับเราก็มีทั้งได้ชม glacier ชมธารน้ำแข็งสวยๆซึ่งทิวทัศน์ของนอร์เวย์เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของฟยอร์ด
คือพูดง่ายๆว่าถ้าท่านเดินทางไปที่阿拉สก้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าการล่องเรือในฟยอร์ดเนี่ย สวยไม่แพ้กันสองข้างทางของฟยอร์ดเนี่ยมันจะเป็นภูเขา
ครับ
แล้วก็ภูเขามันก็จะแปรสภาพไปตาม ที่มันเปลี่ยนไปแล้วเงาสะท้อนลงในน้ำอ่ะและถ้ายิ่งเป็นช่วงที่ทุกท่านอาจจะเจอหิมะ
ครับ
มันก็จะมีความสวยงามอีกแบบแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตุลาคมเนี่ยมันยังสว่าง
ครับ อ่า
อยู่เพราะนั้นเนี่ยไอ้เวลาที่มันโพล้เพล้เนี่ยมันจะงามมากนะครับ
นะฮะ ครับ แล้วฟยอร์ดเนี่ยมันจะมีน้ำตก สวยๆเยอะแยะมากมายเพราะว่า มันคือส่วนหนึ่งของธารน้ำแข็งที่ละลายลงมาจาก glacier มันก็จะมีน้ำตกสวยๆระหว่างที่เรานั่งเรือไปจะบอกว่าสวยจริงๆแล้วช่วงที่เราเดินทางอย่างที่พี่ตะเกิงบอกช่วงตุลาคมเนี่ยมันยังไม่หนาวมากช่วงเปลี่ยนจากฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะเห็นแสงเหนือได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการชมแสงเหนือแบบที่สบายที่สุดในโลกเลยแล้วสิ่งที่มันต่างกันกับเรือเดินสมุทรลำใหญ่ๆอย่างผมไปปีที่แล้วไปเรือเดินสมุทรลำใหญ่เนี่ยออกไปกลางทะเลเห็นแสงเหนือเต็มตาเหมือนกันแต่ว่าก็โชคดีที่แสงเหนือมันมาแบบ เปรี้ยงๆแบบชัดๆเลยอ่ะเพราะว่าเรือลำใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถจะปิดไฟบนดาดฟ้าได้ มันก็จะเห็นแสงเหนือแต่มันก็จะถูกไฟบนดาดฟ้าเนี่ยรบกวนสายตาพอสมควรแต่อย่างเรือฮาวิล่าซึ่งเป็นเรือลำที่ขนาดไม่ใหญ่เหมือนเรือเดินสมุทรเนี่ยมันลัดเลาะเข้าไปตามฟยอร์ดเนี่ยเวลาที่แสงเหนือมาเนี่ยแล้วเราขึ้นไปชมบนดาดฟ้าเนี่ยเขาสามารถหรี่ไฟบนดาดฟ้าเนี่ย
ครับ
ให้เราชมแสงเหนือกันได้แบบเต็มที่เพราะหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยเคยไปชมแสงเหนือกับเรือลำใหญ่โตมาแล้วเนี่ย มันเจอแสงบนเรือรบกวนพอสมควรแต่มันก็ยังเห็นชัดนะเพียงแต่ว่ามันจะรู้สึกรำคาญกับแสงบนเรือที่มันรบกวนแต่ว่าอย่างเรือที่เราไปล่องฟยอร์ดเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาพวกนั้นแล้วเราจะไปกันเนี่ยเราบินจากกรุงเทพ โดยการบินไทยนะครับซึ่งการบินไทยเพิ่งกำลังจะเปิดเส้นทางบินตรงจากกรุงเทพไปออสโลเพราะฉะนั้นก็จะเดินทางสะดวกสบายขึ้นก็จะเป็นเส้นทางที่สบายที่สุดพอบินไปลงที่ออสโลเสร็จเนี่ยนะครับเราก็จะไปเที่ยวที่เมืองหลวงเก่าของ <coughs> นอร์เวย์ก็คือเมืองทรอนไฮม์เมืองทรอนไฮม์นี่ก็จะเป็นเมืองที่สวยงามเป็นเมืองหลวงเก่าของนอร์เวย์ก็จะมีโบสถ์วิหารอาสนวิหารสวยๆของนอร์เวย์
ของพวกไวกิ้ง
ของพวกไวกิ้งที่ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับจากเมืองทรอนไฮม์เนี่ยเราก็นั่งเรือล่องเข้าไปสู่เมืองโบโดนะครับเมืองโบโดนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการท่องเที่ยวของนอร์เวย์ซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่เรา The World จัดไปเที่ยวที่เมืองโบโดแล้วก็ไปดูแสงเหนือแน่นอนว่าเมืองหลวงของการชมแสงเหนือเนี่ยก็คือเมืองทรอมโซ เมืองทรอมโซจะเมืองที่ไปชมแสงเหนือกันที่เมืองทรอมโซเนี่ยเราก็จะขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขาไปชมทิวทัศน์ของเมืองแบบ360องศาไปชมวิหารอาร์กติกที่นั่นนะครับแล้วก็มีโอกาสเห็นแสงเหนือเยอะแยะมากมายที่ทรอมโซ
ครับ
แต่เมืองโปรดที่สุดที่พี่ทะเกิงและผมชอบที่สุดเนี่ยคือเมืองคีเคเนส ที่บอกเป็นเมืองโปรดที่สุดเนี่ยเพราะว่าที่คีคเนสเนี่ยเราจะได้ทาน
ปูอลาสก้า
ปูอลาสก้ากันแบบไม่อั้นนะครับแล้วก็เวลาที่เขาไปอย่างพี่เกิงไปฤดูหนาวมันก็จะบรรยากาศหนึ่งเรื่องไปฤดูหนาวนี่คือจะต้องนั่งเขาเรียกอะไรอะ
snowmobile
snowmobile แล้วก็ไปเจาะทะเล
ครับ
เอากระชังที่ดักไอ้ปูอลาสก้านี่ขึ้นมาแต่เราไปในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเพราะน้ำมันยังไม่เป็นน้ำแข็งเราก็ต้องนั่งเรือไปนะครับแล้วก็ไปเก็บกระชังที่เขาตักปูเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เอาปูมารับประทานกัน
ครับ
ตอนที่เขาเอาปูจับปูเนี่ยเราดูแต่ตอนที่เขาเอาปูไปทำอะไรเนี่ยเราไม่ต้องไปดู <laughs> เราก็ไปชมอย่างอื่นๆไปเดินชมทิวทัศน์กัน
ครับ
พอเราเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็มาทาน พูดแล้วน้ำลายไหลเลยเนี่ย <laughs> นึกถึงปูอลาสก้าแบบ เนื้อหวานๆแล้วก็ทานกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยนะพี่เถิง
ครับ
มัน เข้ากันมาก
อร่อยมาก คือบรรยากาศมันอย่างนี้คือ
ๆครับ
ถ้าเราไปนั้นหน้าหนาวนะแล้วนั่ง snowmobile เข้าไปเนี่ยให้นึกถึงเวลาที่เรา เล่นสกีในหิมะ
อ่า
และถ้าหิมะมันตกตอนนั้นนะ มันจะฟินที่สุดเลย
ครับ
ลูกทัวร์ของเราที่เคยไปแล้วเจอบรรยากาศแบบนั้นเนี่ย ทุกคนมีความสุขมากเลยบอกว่า
ครับ
ลองซิ่งอีกนานๆได้ไหมซิ่งอยู่ในทุ่งหิมะที่มันมีหิมะกำลังตกนะ
ครับ
แต่ถ้าไปช่วงที่ ฤดูเนี่ยเดือนประมาณสักเดือนตุลาเนี่ยแล้วก็นั่งเรือเข้าไปเนี่ย ความงามมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือไอ้ตรงที่เราจะเข้าไปจับปูเนี่ยสองข้างทางเนี่ยมันจะเป็นภูเขาขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วถ้าไปในช่วงที่มันโพล้เพล้หน่อยหนึ่งเนี่ย มันจะสวยมากเพราะแสงมันจะกระทบน้ำกระทบหิมะนะแล้วเรือมันก็จะล่องอยู่แล้วน้ำมันจะเรียบกริบเลยนะ
สวยสวยมากครับ มันเป็นทะเลอะแต่ว่ามันเป็นทะเลที่แบบเว้าเข้ามาในแผ่นดินน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีคลื่นเลยอะนะครับแล้วก็อร่อยมากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทริปที่เราจะไปเที่ยวชมแสงเหนือกันแบบที่เรียกได้ว่าสบายที่สุดเท่าที่จะสบายได้เลยนะครับออกเดินทางวันที่
ครับ ไอ้บาเรนซี
28 ตุลาคมถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับเชิญชวนกันนะครับไปเที่ยวกันเพราะว่าทริปนี้แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีโอกาสเห็นแสงเหนือที่สุดละพลาดจากปีนี้ไปหรือพลาดจากต้นปีหน้าไปเนี่ย แสงเหนือก็ยังมีทุกปีแหละเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะเห็นแสงเหนือมากอย่างนี้เนี่ยต้องรอไปอีก 11 ปีมันถึงจะกลับมาอีกวงรอบหนึ่งนอกจากนี้นะครับก่อนจะจบรายการเนี่ยขออนุญาตนะครับมี สิ่งดีๆของดีๆของ Around the World มานำเสนอไปเที่ยวที่ไหนทั่วโลกนะครับอย่าลืมอันดับแรกครีมกันแดดชิลครับครีมกันแดดชิลเราเนี่ยผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาตินะครับข้างหลังเนี่ยเขียนเลยลองซูมดูข้างหลังได้นะครับว่าเขียนเลยว่าเป็น
ครับ
Organic Ingredient นะครับเป็น Natural Ingredient แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีพาราเบนเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้นะครับผมเป็นคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ครีมกันแดดเนี้ยตลอดนะครับเป็นครีมกันแดดนี่เป็นสินค้าขายดีเราเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่แล้วนะครับถ้าเทียบกับบรรจุภัณฑ์เดิมซึ่งเป็นสีฟ้าๆนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นบรรจุภัณฑ์ใหม่ก็เพื่อให้เป็นโทนเดียวกันเป็นโทนสีขาวแล้วเราก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็
อืม
ยอดนิยมทีเดียวเพราะว่าเอาไปขายกันเนี่ยเรียกได้ว่าขายดิบขายดีกันเลยพี่เกิดแล้วคนใช้แล้วก็ชอบ
คือ
หลายคนซื้อแล้วนะครับคือเซรั่มบำรุงผิวแล้วก็มอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวสองอันนี้ควรจะใช้คู่กันเวลาทาเนี่ยแนะนำนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยทาเซรั่มบำรุงผิวก่อน
อ๋อ อืม
คือหลังจากล้างหน้าทำความสะอาดอาบน้ำอาบท่าเสร็จเนี่ย ทาเซรั่มบำรุงผิวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ ทามอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์ของเราเนี่ยสามารถทาได้ทั่วทั้งหน้า
ครับ
เราเช่นกันนะครับว่ามอยเจอไรเซอร์ของเราเนี่ยไม่ได้ใส่สารเคมีใดทั้งสิ้นเพราะใช้แล้วเนี่ย ไม่แพ้อย่างผมเป็นคนแพ้ง่ายก็ไม่แพ้แล้วสองอันทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับมี ส่วนผสมที่มาจากสารสกัดจากสาหร่ายทะเลจากฝรั่งเศสซึ่งสาหร่ายทะเลจากฝรั่งเศสเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ใช้ในการบำรุงผิวหรือ anti aging เนี่ยของเครื่องสำอางยี่ห้อดังของฝรั่งเศสยี่ห้อหนึ่งเลย
อืม ครับ
ซึ่งผมต้องเรียนจริงๆคุณผู้ชมเป็นพี่เกิงว่าตั้งแต่ เป็น10 ปีมาแล้วล่ะผมใช้เครื่องสำอางยี่ห้อนั้นนะเราก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วก็ จนกระทั่งแลบของที่ผลิตชิลเนี่ยมาคุยกับผมว่า เฮ้ยพี่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้สูตรที่ ใช้สาหร่ายสกัดจากฝรั่งเศสเนี่ยมาใช้ได้แล้วนะเราพี่ลองไหมผมก็ลอง มาลองตั้งแต่ที่เขาทำกันในห้องแลบ ก็ลองหน้าเลยแล้วผมก็จะบอกเลยว่า texture มันยังไม่ได้ตั้งแต่เดือนมกราผมให้เขาปรับจนกระทั่ง texture เนี่ยมันออกมาดีแล้วก็คือพอทาลงไปบนผิวหน้าเนี่ย ซึมเข้าไปในผิวหน้าอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันเนี่ยยังรู้สึกถึงความชุ่มชื้นอยู่
ครับ
คือครีมจำนวนมากเนี่ย ทาไปแล้วหน้ามันแบบสามารถทอดไข่ดาวได้แต่อันนี้เนี่ยทาไปแล้วรู้สึกชุ่มชื้นแต่ว่าซึมเข้าใต้ผิวได้อย่างรวดเร็วจนกระทั่ง ประมาณเดือนมีนาคมอะแลบที่เขาทำตัวเนี้ยเขา ทำ texture แบบที่ผมคิดว่าเหมาะสมแล้วแล้วผมก็ทดลองใช้ด้วยตัวเองมาโดยตลอดนะครับก็ไม่มีอาการแพ้ทุกวันนี้ผมก็เปลี่ยนจาก ครีมที่ผมพูดจริงว่าอย่างเซรั่มตัวที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยเราขายราคาขวดละ 1,500 บาทถ้าเป็นยี่ห้อเดิมที่ผมใช้เนี่ยนะพี่ตะเกิงขวดละ 19,000 บาทอะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าถูกกว่าเดิมประมาณ10 เท่าอะเราผมก็ถือว่าเอาส่วนนี้มาประหยัดลงดีกว่าแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับครีมมอยเจอไรเซอร์ 1,900 บาทเซรั่ม 1,500 บาทซื้อ2อันคู่กันเหลือเพียงแค่ 3,000 บาทนะครับก็สามารถที่จะใช้ทาได้3ตัวก็ทาเซรั่มก่อนตามด้วยมอยเจอไรเซอร์แล้วก็บวกอีก550 บาททา ครีมกันแดด พี่นเกิงต้องเอาไปลองนะพี่นเกิง <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นเชิญชวนนะครับมีของดีๆก็มาเรียนคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่
ครับ
0614210110 แล้วก็ 0614212680
ผิวเหมือนทุเรียนเนี่ยทาแล้วเรียบไหม
ไม่พี่ทุเรียนมันเป็นเอกลักษณ์ของมันพี่อันไหนจริงเราก็บอกว่าจริงแต่ว่า
<laughs> โอเค
ใช้แล้ว anti aging หน้าอ่อนเยาว์นะครับคืออะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยไม่เป็นไรแต่ทาไว้แล้วก็ หยุดมันไว้อยู่ตรงนั้นนะครับเราคงไม่โฆษณาว่าทาปุ๊บแล้วหน้ามันจะตึงเป๊ะราวกับว่าไปผ่าตัดดึงเหนียงมาไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเราหยุดเวลาไว้ได้ครับเรา
โอเคครับ
anti aging หยุดเวลาไว้ได้วันนี้
ครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่
ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ